สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะฮะวันนี้เป็นข่าวร่ามาเร็วนะครับ เพราะว่า Epic ได้ทำการแจกเกมฟรีนะครับสามเกมด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูนะฮะว่า Epic แจกเกมอะไรบ้างนะครับ ให้เข้าไปที่ Epic Launcher นะฮะ Epic Launcher เราได้สอนติดตั้งไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับนั่นเองเนาะคือวันนี้ ต้องมากดรับเกมฟรีนะครับ เพราะว่า เกมฟรีเนี่ยมันแจกแค่ถึงวันนี้นะครับ วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ถึงแค่สี่ทุ่มเท่านั้นนะฮะ โอเค ให้เราเข้าไปตรงนี้นะครับ Store ตัวนี้นะ เห็นไหมว่ามีเกมฟรี สาม อันนะครับ อันนี้คือ Killing Floor สอง นะครับ Lifeless Planet นะครับ อันนี้เป็นเกมแนวตะลุยอวกาศนะครับ แล้วก็เกมนี้นะฮะ ซึ่งเวลารับเกมก็กดที่ Free Now นะครับ เอาทีละเกมแล้วกันนะฮะ กด Continue นะครับ อายุต้อง สิบแปด ปีเนาะ กด Get ครับ Get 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 นะ Get ได้แล้วนะฮะ รอสักครู่นะครับ แล้วกดว่า Place Order นะครับ ฟรีนะ เห็นว่าเป็นศูนย์ ศูนย์บาทนะครับ อ่า อีกเกมนะครับ ไปที่ Store ใหม่ เลื่อนลงมานะครับ Lifeless Planet นะฮะ กด Get Free Now นะครับ อ่า Free Now เสร็จกด Get นะครับ แล้วก็ Place Order นะครับ มีเสียงรถหน่อยนะฮะ ถัดมานะครับ ไปที่ Store เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมานะครับ Free Now นะฮะ กดคำว่า get นะครับ ฟรีหมดทุกอันเลยนะฮะ เกม สาม สี่ ห้าร้อย นะครับ อ่า Place Order นะครับ เรียบร้อยนะครับ คุณก็ได้เกมฟรีมานะครับ จะโหลดอย่างไรนะครับ ไปที่ Library ของเรานะครับ อยากโหลดอันไหนนะครับ อยากโหลดอันไหนก็กดโหลดเลย เช่นถ้ากดอ่าอันนี้แล้วกัน Killing Floor Killing Floor สอง แล้วกันนะฮะ คลิกที่ Killing Floor สอง นะครับ เลือก path ที่จะ install เกมนะครับ ก็คือ path ที่เราต้องการติดตั้งเกมนะ แล้วก็กด install นะครับ จากนั้นเกมมันจะทำการดาวน์โหลดเองนะครับ อย่างนี้นะ เกมอื่นก็เช่นกันนะครับ ก็เวลาดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ มันจะ initialing ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะฮะ เกม Killing Floor ใช้ประมาณ สามสิบห้าจุดหก จิกนะครับ รอจนเสร็จนะครับ ก็จะสามารถเข้าเล่นได้นะครับ ทุกเกมเหมือนกันนะฮะ โอเค คลิปนี้ไปกันก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปเฉพาะกิจนะฮะโหลดกดโหลด ไม่ใช่ กดเอ่อ get นะครับ ก่อน สี่ทุ่มนะครับ วันที่ สิบหก นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ